พิเศษพิเศษ
อยากมีสักคนพิเศษให้ใจรู้สึก
มีค่าเหนือสิ่งใด
เหนือกว่าถ้อยคำล้ำค่ากว่าสิ่งของ
My Valentine
กลับมากุมมือให้ค่ำคืนอุ่นอีกครั้ง
ให้ทุกวันของคุณเป็นวัน Valentine ด้วย Album Everyday is Valentine ซี ดี เก้า กุมภาพันธ์นี้ วี ซี ดี ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้